KP QR Code Box พร้อมใช้งานในลาวและกัมพูชาแล้ววันนี้ หมดปัญหาเรื่องเงินสดหรือการเก็บเหรียญที่ยุ่งยาก KP QR Code Box คือระบบรับชำระเงินผ่าน QR Code ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายราคาประหยัดเหมาะกับผู้ประกอบการ ธุรกิจ ตู้หยอดเหรียญ ร้านค้าตลาดนัดและผู้ที่ต้องการระบบรับเงินที่สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย จุดเด่นของระบบ KP QR Code Box สแกนจ่ายผ่านมือถือได้ทันทีไม่ต้องพึ่งเงินสดหรือเหรียญ รองรับธนาคารในลาวและกัมพูชา เงินเข้าบัญชีทันที ดูรายการได้แบบเรียลไทม์ผ่านทางเว็บไซต์ ตัดปัญหาการขโมยงัดแงะทำให้เครื่องเสียหาย เหมาะสำหรับใคร เจ้าของตู้หยอดเหรียญ ตู้น้ำดื่ม เครื่องซักผ้า ตู้น้ำมันและอื่นๆ ร้านค้าในตลาดชายแดนและร้านอาหารขนาดเล็กกลาง ผู้ค้าตามตลาดนัดหรือแผงลอย ผู้ให้บริการในประเทศลาวและกัมพูชาที่อยากให้ลูกค้าชำระเงินง่ายขึ้น พร้อมส่งทั่วประเทศลาวและกัมพูชา ทีมงานเราสามารถจัดส่งแนะนำวิธีติดตั้งและให้คำปรึกษาทางเทคนิคได้ตลอด สนใจติดต่อ โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317.